แนะนำตัวเลยครับ
ก้องภูธรพอหอมกลิ่นครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาก็เกือบเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ลูกมะขามหวานครับ
แล้วมีใครเป็นผู้บังผู้ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็ เพชรดากี้สิบแสนครับ
ก็พวกพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่นี่
ก็ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็หกสิบหกครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าศอกครับ
อ่าแล้ววันนี้เราเจอกับจักรเพชร
ครับ
เคยเจอเขามาไหม
ไม่เคยเจอครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ไฟแรกครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูทาง YouTube อยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็มวยต่อยหมัดเตะขาครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ลูกวงในครับ เข่าเข่าศอกครับ
อ่าก็ ก็คือไปตามสไตล์เราเลยนะ
ครับ
อย่างของเรานี่ไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหนจำได้ไหม
ต่อยที่ไอ ต่อยอยู่สามยกครับของเบียร์ครับ
อ๋อเป็นไงวันนั้น
ก็ชนะครับ
อ๋อแล้วก็แล้วก็เลยมาต่อยอันนี้ต่อห้ายก
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่สามยก
วันนั้นต่อยร้อยสามสี่ครับ
อ๋อแล้ววันนี้ต่อยร้อย
สามเจ็ดครับ
ก็ไม่มีผลเลยนะสบายสบายแล้วนี่ก็ผ่านแล้วด้วย
ครับ
อืมแล้วเราต่อยมวยละมารวมๆนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
อะไรนะครับ
ต่อยที่ต่อยมาเนี่ยทั้งหมดแล้วกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็หลังจากออกมาจากทหารก็สามไฟต์ครับ
อืมแล้วถ้ารวมรวมทั้งหมด
ก็นี่แหละครับ ข้างหลังสามไฟต์ครับ
เพิ่งต่อยเป็นมวยแค่สามไฟต์เอง
ใช่ครับ ไอ้ที่เพิ่งกลับมาเนี่ยครับ
รวมหมดเลยอ๋อไม่ถ้ารวมรวมทั้งหมดเลย
รวมก็ร้อยกว่าเอง
ร้อยกว่าไฟต์แล้วอ๋อแต่ที่เพิ่งออกจากทหารมาคือได้เพิ่งได้ขยับคือสามไฟต์อืมแล้วเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ ขยับครับ แปดริ้วครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ฝากพี่น้องชาวแปดริ้วช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องชาย